สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมพาพวกเรามายืนอยู่ที่หน้าร้านโบ๊กเกี้ยท่าดินแดงนะครับผม พอดี เห็นแล้วน่าสนใจเลย อยากจะลอง กินดูนะครับ เพื่อจะได้ อธิบายให้กับพวกเราที่อยู่ ทางบ้าน ได้ รับ ชมรับฟังว่ารสชาติเป็นอย่างไร พอดีมาถึงเนี่ยเขาก็จะมี มีคิวนะ สำหรับคนที่ใส่ถุงกลับบ้านเนี่ยเขาบอกว่ากรุณาจด ด้วยค่ะ ถ้วยละ สามสิบห้าบาทถุงละสามสิบห้าถ้าพิเศษอ่ะสี่สิบห้าบาทเนี่ยเขาก็จะให้มีกระดาษแบบนี้นะครับ มีกระดาษแบบนี้ แล้วก็ให้เราจด จดเสร็จแล้วก็เสียบเสียบเข้าไปในเหล็กนี้นะครับ มันก็จะมีเมนูแนะนำนะมีใส่ทุกอย่าง มีโบ๊กเกี้ย แล้วก็จะมีบะหมี่ มีบะหมี่ มีโบ๊กเกี้ยแล้วก็มีทุกอย่าง โบ๊กเกี้ยท่าดินแดง นี่ นี่คือบรรยากาศ เดี๋ยวเราก็ รอเรียกคิวเนาะจะเข้าไปกินข้างใน เมื่อคลิปก่อนเรามา ถ่าย บรรยากาศถนนนะครับแล้วเราเห็นคนยืนมุงเยอะๆก็เลยยืนดูอยู่พักหนึ่ง แล้วเราก็ยังไม่ได้กิน วันนี้เราเลย หาโอกาสมาลองกินดู
ครบแล้วค่ะ ครบแล้ว ไม่แป้งเหนียวมาถุงนึงเรื่องอะไรกินนี่ใช่ไหม มีมีกินนี่กับใส่ถุงแค่ กินนี่เลย ใส่ถ้วยเดินกลางค่ะได้ได้มีถุงหนึ่งละ
นี่ เขาก็จะกรอกใส่ถุงแล้วมาวางไว้ตรงนี้
ครบแล้วไม่แป้งเหนียวถุงเดียว
เดี๋ยวเรารอคิวเนาะรอคิวเรียกเข้าไปกิน
มีแปด แล้วก็ไม่แป้ง
อืม
ที่ราชบุรี อร่อยนะอร่อยพอๆกับนี้เลย อันนั้นสองร้อย เยอะมาก ว่าคุ้มมากเลย น้ำเจ็ดร้อยเจ็ด ร้อยเอง
นี่อะไรเนี่ย
จริงเหรอ
อ๋อนี่ปลาป่า
มีไม่แป้งสองไม่แป้งเหนียวหนึ่ง
อยู่ที่ร้านต้องเขียนไหม
จอดแล้วรอคิว
จอดใช่ไหม
ตักไว้ก่อนค่ะตักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวรอคิวนะเดี๋ยวรอ นี่ไม่แป้งสอง นี่ไม่แป้งเหนียวหนึ่ง นี่ไม่ นี่ไม่แป้งเหนียวใช่ไหมได้เสร็จแล้วต่อไม่ถั่วมา
เขาก็จะมีเป็นมะพร้าวอ่อนนะที่ผมเห็นนะ มีมะพร้าวอ่อนมีวุ้น แล้วก็มีเส้นหมี่เหลือง แล้วก็จะมีเป็น เป็นแห้วนะ แล้วก็ไอ้เหลืองๆนั่นน่าจะเป็นอะไรน่าจะเป็นขนุนนะ
ของเวฟทานที่ร้านนะครับ ของเวฟทานที่ร้าน
เบสทานที่ร้านถึงยังยังเลยเดี๋ยวนะคะ
แล้วก็มีมันด้วยนะ มีมัน มีลูกบัว มีถั่ว แดงมีข้าวโพด แล้วก็มีเฉาก๊วย ที่เป็นอุปกรณ์นะที่เป็นวัสดุ โอ้ นี่ นี่
สั่งถ้วยหนึ่งแล้วต่อไม่มีมาแปดถุง อันนี้มีสองถ้วยกินที่ร้านแล้วก็แยกสามสามสองอ่ะเดินไปตัดเลย
ถ้าคุณมาสั่นก็รอเรียก
ชื่ออะไร
ปิ๊กค่ะ
ฮะ
ปิ๊ก
ปิ๊กเดี๋ยวจะดูให้นะไม่ต้องเหมือนกัน
โอ้คนก็สั่งกลับบ้านเยอะ
นี่ไม่ถั่ว สองสอง ไม่แป้ง ไม่แป้ง ไม่ถั่วสองสอง
คนสั่งอาม่าเยอะเลย
ต่ออยากจากต่อไม่ถั่วมาสอง
นี่
ไม่แป้งนะ
เป็นเส้น เป็นเส้นแป้ง
แล้วนั้นไม่ถั่วสองสอง อันนี้หนึ่งสองเพิ่ม อันนี้อย่างละสอง ไม่แปด ทำไมห้าร้อย ไม่มีกี่ถุงไม่มีแปด อยากไหม อยากอยาก ได้เดี๋ยวเราสั่งได้ได้ คุณนกรออยู่ไหมคุณนก
มีคนอยู่สองสี่สี่คนเนาะ ที่เขาอยู่หน้าร้านสี่คน ดูคนมายืนรอดิดูคิวดิ
เจ๊กินนี่เหรอคะ นี่ตะกี้มาตามใช่ไหม ชื่อนิกใช่ไหม เออแป้งแป้งมีบัวหนึ่งทุกอย่างสามเดี๋ยวเพิ่งจะถึงเดี๋ยวเราไป
ถ้วยอะไรไม่ใส่
ไม่แป้งถ้วยหนึ่งแล้วก็อย่างถ้วยหนึ่ง
นี่ถั่วแดง
แป้งหมี่หนึ่ง เนี่ยอย่างสามแป้งหมี่หนึ่งมาแล้ว สั่งไว้ ไม่ได้คิดชื่อไว้
นี่
เอาอย่างมานะอย่างไม่มีนะ
เป็น แห้ว
แล้วก็ต่ออย่างสามแป้งหมี่บัวหนึ่ง เอามาห่อก่อนเอามาห่อก่อน ด้วยก็ไม่นำยกให้เขา เรียกไม่เหนื่อยนะ
คนทำทำไม่หยุดเลยนะ ดูเขาทำเพลินมาก แบ่งหน้าที่กัน
แป้งหมี่บัว อันนี้คุณเปิ้ลทานที่ร้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรอโต๊ะแป๊บนึง คุณเปิ้ลนะป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอโต๊ะแป๊บ อันนี้ให้ถั่วแดง อ่าของคุณบิ๊กค่ะ
ท่าสั่งน่ารัก
เชิญเลยค่ะโต๊ะสามว่างเชิญเลยค่ะ พิเศษหนึ่งธรรมดาหนึ่ง
ร้านนี้เขาได้เชลชวนชิมด้วยนะ
เออพิเศษหนึ่งธรรมดาหนึ่ง
มีเก๊กฮวยจับเลี้ยงด้วยนะ
เปิ้ล
ขวดละยี่สิบ
คุณนายหรือเปล่าคะหนึ่งที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโต๊ะแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเคลียร์รถหน่อย อ่ะอ่ะอ่ะแค่นั่งที่นั่งโต๊ะห้า เอาหวานไม่น้อยลูก ต่างชาติ อันหวานน้อยๆเลย ต่างชาติ ใช่ค่ะแล้วนี่มันไม่หย่อน อันนี้ของโต๊ะห้า คุณกุ้งกลับบ้าน คุณกุ้งกลับบ้านพิเศษสองนะ เรียกเขาเข้ามา เพิ่งจะถึง เอาทุกอย่าง อ่า เอาทุกอย่างใช่ไหมแจ้ ขอบคุณมากขอบคุณมากจ้ะ อันนี้ของสั่ง
ลูกค้าหน้าร้าน
เดี๋ยวดิตรงนี้ยังไม่ครบเลย เดี๋ยวขอขนมจากขอเฉาก๊วย จ้านั่งสามสามขอบคุณค่ะจ้า
ชื่อวิโรจน์ป่ะครับชื่อโรจน์
ใช่ใช่เดี๋ยวรอโต๊ะรอโต๊ะ
ได้จ้ะ
อันนี้ถ้วยหนึ่งของคุณโลก ขอเคลียร์โต๊ะก่อนแป๊บนึง
เราก็ได้คิวแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งกิน ขายตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
สามโมงครึ่ง
แล้วเก็บกี่โมง โอเค ขายทุกวันเนาะ
หยุดบ่อยค่ะ
อ๋อหยุดบ่อย เหรอ มีธุระถึงหยุดเนาะ
ก็มีงานข้างนอก
อ๋อออกงาน
เชิญเลยค่ะ
จ้ะ สามโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่ง
ชื่ออะไรคะที่ของหนู นี่สี่อย่าง
นี่ภายในร้านบรรยากาศ มีมานั่งโต๊ะนี้ โอ้เขาได้มิชลินด้วยนะ มีมิชลินด้วยโอ้มิชลินเต็มเลย นี่ มิชลิน มิชลินหนึ่งเก้า สองศูนย์สองหนึ่ง เทียบเลย นี่มิชลิน อ่าได้แล้วนี่ไง นี่ของเราได้แล้ว เขาก็จะมีเป็นถ้วยๆแบบนี้มานะ แล้วก็จะมี อันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นน้ำอ๋อ เป็นน้ำไม่เติม นี่ เป็นน้ำ น้ำเย็นๆนะกินของหวานๆแล้วกินน้ำเย็นๆมันชื่นใจ <laughs> นี่ อันนี้มันจะมีอะไรล่ะมีขนุนนะ มีขนุนแล้วก็จะมี อันนี้เป็นมัน เป็นถั่วแดง แล้วก็เป็น เป็นหมี่เหลือง แล้วก็เป็นแป้งที่เป็นเหมือนลอดช่องอ่ะ ไปกินอันนี้ก่อน ว่ารสชาติเป็นยังไง อืม มันจะหวานแบบ หวานแบบว่า ไม่ใช่หวานแบบ มีกลิ่น อะไรสักอย่างไม่ได้ไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะเป็นหวานแบบ หวานเฉยๆอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองกินดู เป็นอ่า เป็นบะหมี่นะบะหมี่แล้วก็มีแป้งมีถั่วแดง อืม หวานแบบว่า
ในร้านมีหนึ่งถ้วยไหม
เขาเรียกหวานเบาๆอ่ะ หวานแบบหวาน
แล้วป้อมไม่ว่างรอเดี๋ยว เขาบอกว่าสามถุงของคุณสวีก่อนนะ
ก็ มี ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสามเหลี่ยมด้วยนะ เหนียวสามเหลี่ยม ขายตั้งแต่ บ่ายสามโมงครึ่งจนถึงหนึ่งทุ่มนะ เวลาขายเขา แต่เขาบอกเขาหยุดบ่อย เพราะเขามีไปออกงาน นี่ นี่เป็นเฉาก๊วย อืมเฉาก๊วยข้าวเหนียวดิ หอมด้วย เฉาก๊วยเขาเหนียว
ถุงหนึ่งไหมคะ
แข็ง
อะไรอ่ะ เนี่ย
แล้วก็นี่เป็น
เอาอันนี้
เขามีมะพร้าวอ่อนด้วยนะ
พิเศษถุงหนึ่งไม่มัน
เป็นมะพร้าวอ่อน
อ่ะ เดี๋ยวรอต้อยคิวหนึ่งต้องรอคิว ไม่ได้เขียนว่ากินนี่ ของแช่น้ำแข็งจะรวมกันป่ะ
อืม
บ้านเดียวนะ
มะพร้าวอ่อนเขาก็เหมือนเป็น เนื้อของมะพร้าวเผาอะ ที่ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปต้ม เป็นมะพร้าวแบบนี้ อันนี้จะเป็นมัน เป็นมัน มันเขาก็จะมี เหมือนเอาไปเชื่อมอะ มันจะหวานหวาน นี่จะเป็นวุ้น วุ้นเขาก็ ไม่ได้มีรสหวานอะไรเป็นรสชาติจืดๆนี่เป็นขนุนนะ เป็นขนุน
เอ่อได้สามคนไม่ได้ สามคนเหรอ สามคนไม่พอนะ
อืม ขนุนก็หอม
อ่าเนี่ยคนนึงเข้ามาก่อน
ขนุนหอม
โต๊ะเล็กไปโต๊ะเล็ก
แล้วก็มีข้าว
เออได้ ไม่มันด้วยนะไม่มัน
อืม ข้าวเขาร่วนๆอ่ะ ข้าวไม่เหนียว นิ่มๆอืม
ค่ะถุงหนึ่งค่ะ
ข้าวก็แบบ ผมว่าเขาเอาไปเชื่อมหรือทำอะไรสักอย่าง มีรสชาติด้วย อันนี้คือเม็ดบัวนะ เม็ดบัว เม็ดบัวข้าวโพดแล้วก็ถั่วแดง โบ๊กเกี้ยท่าดินแดง คือร้อนๆมา กินเข้าไปชื่นใจ มีแรง
ร้อยหนึ่งพอดีค่ะ เอาน้ำใส่ถุงไหมไม่เป็นไร สองถ้วยเดี๋ยวพอสั่งต้องเขียนนะโอ้ยเอาไปทุกอย่างสองถ้วยอ่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ นะคะแจ้งเชิญเลย
มันเหนียวดีมัน หมูกุ้ยก็หอม ลูกค้าลูกค้า พอเรากินหวานเย็นเสร็จเนี่ย พอเรามากินน้ำเย็นเนี่ยมันจะชื่นใจ ชื่นใจ <laughs> โบเบ เรียบร้อย เท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าค่ะ อันนี้ทุกอย่าง อ่าอันนี้ที่เลือก
อ๋อสามสิบห้าบาท สามสิบห้าบาท เรียบร้อย ขอบคุณมากครับ
ค่ะจ้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า <laughs> ครับผม
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขยันเนอะแบบว่าแบ่งหน้าที่กันไปเลยเนอะ
ค่ะ
คนนู้นจับไปนู่นคนนี้จับไปนี่เนอะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ช่วยค่ะ
โอเค คลิปนี้เราก็สมควรแก่เวลานะครับ ฝากพวกเราที่ อยู่ทางบ้านที่สนใจอยากกินโบ๊กเกี้ยนะครับ เจ้าดังของท่าดินแดง ก็เชิญได้เลยนะครับ อยู่ตรงนี้นี่ เขาขายตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่งจนถึงทุ่มหนึ่งนะ ยังไงก็เรียนเชิญ แล้วก็ฝากพวกเราที่เข้ามาดูช่องที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง ฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กับผมนายวิโรจน์ด้วยนะครับ ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะว่างๆก็เข้ามาพิมพ์คอมเมนต์กันนะครับ มาพูดคุยมาติชมได้เลย แล้วผมก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ตอบเองทุกคอมเมนต์ด้วย ยังไงก็ฝากพวกเรานะครับ ช่องเราจะได้ไม่เงียบเหงาเนาะ แล้วเราค่อยพบคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โบ๊กเกี้ยท่าดินแดง